หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ญาติโยมเดินทางมาแต่จังหวัดมุกดาหารนะครับ พร้อมกับญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ เตรียมถวายภัตตาหารสังฆทานในช่วงเช้าๆ วันนี้ที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เด้อ ขออนุญาตเก็บภาพบันทึกภาพไว้นะครับ เป็นบุญพิเศษนะครับ ก่อนจะออกพรรษานะครับ
ถวายข้าวพระพุทธภัตตาหารสังฆทาน เจริญพร คุณรัศมี คุณนิยม พลหาร คุณรัศมีเนาะ คุณรัศมี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจริญพร
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตาครูบาอาจารย์ทุกรูป แม่ชีแม่พราหมณ์ พ่อๆ แม่ๆ ทุกคนนะคะ ขอโอกาสที่ต้นเสียงค่ะ แสงเทียนส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคัมภีร์ แสงธรรมส่อง 2,000 ปีที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่อง 2,000 ปี คัมภีร์เปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสรรพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำจุด จะยังอยู่ทุกข์โทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะ ส่องให้แสงธรรมอยู่คู่โลกา มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญเพียร มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐาน อยู่สอนรอน พวงข้าพนมกร ถวายพรทุกองค์เทอญ ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์รับดอกไม้
ยกขึ้นมาเลยเด้อ ยกขึ้นมาเลยเด้อ
เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้าเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
เจริญพร สมาทานเองเลย เพราะว่าเฮาใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว เจริญพร
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ
ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง
สาธุ อามะ ภันเต ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะ โภคะสัมปะทา
สาธุ
สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ
ต่อไปญาติโยมน้อมจิตน้อมใจถวายสังฆทาน ถวายพระพุทธ เจริญพร คุณรัศมีไปหม่องพระพุทธ ต่อไปก็ตั้งนะโมพร้อมกันเด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินนัง
สุทินนัง
วะตะ เม ทานัง
วะตะ เม ทานัง
ทานัง เม
ทานัง เม
ปะริสุทธัง
ปะริสุทธัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปะระมัง สุขัง
ปะระมัง สุขัง
นิพ พานะ
นิพพานะ
ปัจจโย โหตุ
ปัจจโย โหตุ
อิมัง
อิมัง
สูปพยัญชนะสัมปันนัง
สูปพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทะนัง
โอทะนัง
อุทะกังวรัง
อุทะกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งข้าวสุก
ซึ่งข้าวสุก
แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมทั้งแกงกา
พร้อมทั้งแกงกา
และน้ำอันประเสริฐนี้
และน้ำอันประเสริฐนี้
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
มาดีได้ครับ จักภัตตาหารกับไทยธรรมเด้อ อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชะยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
กาลกตานัง
กาลกตานัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ
ขอพระสงฆ์โปรดจงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกนี้
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขในโลกหน้า
เพื่อประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
เพื่อประโยชน์สุขอย่างยิ่ง
คือมรรคผลพระนิพพาน
คือมรรคผลพระนิพพาน
ขอความสุขทั้งสามประการ
ขอความสุขทั้งสามประการ
คือสุขในมนุษย์
คือสุขในมนุษย์
สุขในสวรรค์
สุขในสวรรค์
สุขในพระนิพพาน
สุขในพระนิพพา
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติๆ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติๆ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
พร้อมทั้งบุรพชน
พร้อมทั้งบุรพชน
บูรพาจารย์
บูรพาจารย์
เทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีสุขอยู่แล้ว
ถ้ามีสุขอยู่แล้ว
ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ในกาลทุกเมื่อ
ในกาลทุกเมื่อ
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
จงทุกท่านทุกคนตลอดไป
เรายินดีในทาน
เรายินดีในทาน
การให้สิ่งของ
การให้สิ่งของ
ขอจงให้สำเร็จ
ขอจงให้สำเร็จ
ซึ่งอาสวักขัย
ซึ่งอาสวักขัย
สิ้นไป
สิ้นไป
แห่งเครื่องดองสันดาน
แห่งเครื่องดองสันดาน
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโย โหตุ
ปัจจโย โหตุ
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ ยกเข้ามาถวายเด้อ ยกเข้ามา ยกเข้ามา เอาสาธุพร้อมกันเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ เอามา ครับ สาธุอีกเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ นิมนต์อาจารย์มหาวิเชียรครับ
นะครับ โยมนำสิ่งของต่างๆ นะครับ มาเข้ากัปปิยภูมิโรงครัวนะครับ ถวายคณะสงฆ์แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ